ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกย่อมมีสองด้านเสมอ มีขาวก็ต้องมีดำ มีสูงก็ต้องมีต่ำ และหากมีความสุขก็ย่อมมีความทุกข์เข้ามาเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหนๆก็ตาม เช่นเดียวกันกับชนเผ่าจากัวที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอยู่ในป่าดงดิบ ที่เป็นถิ่นที่อยู่ของพวกเขามาอย่างยาวนาน แต่แล้วพวกเขาก็ต้องเจอกับการรุกรานจากเผ่าอื่น สถานการณ์จึงบีบบังคับให้พวกเขาต้องฮึดขึ้นสู้ เพื่อปกป้องพวกพ้องและคนที่พวกเขารัก เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เราต้องไปรับชมพร้อมกันกับหนังที่มีชื่อว่า Apocalypto ปิดตำนานอารยชน ย้อนกลับไปในปีคศ 1502 ก่อนนักล่าอาณานิคมชาวยุโรปจะไปยังอเมริกา ในแถบอเมริกากลาง ยังมีอารยธรรมเก่าแก่ที่รุ่งเรืองชื่อว่าอาณาจักรมายา ชาวมายันนั้นมีระบบปกครองแบบกษัตริย์ และนับถือเทพแห่งดวงอาทิตย์ พวกเขาได้สร้างพีระมิดขึ้นมาเพื่อไปใช้ทำพิธีบูชายัญในแบบฉบับของคนป่า และลึกเข้าไปในป่าดงดิบทางตอนใต้ของประเทศเม็กซิโก ยังมีชนเผ่าจากัวอาศัยอยู่ พวกเขาเป็นชนเผ่าเล็กๆ แต่ชำนาญเรื่องการล่าสัตว์และวางกับดัก โดยพระเอกของเรานั้นมีชื่อว่าจากัวพอ เขาเป็นลูกของหัวหน้าเผ่าที่มีชื่อว่าฟรินสกาย และสักวันเขาจะได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าเผ่าแทนที่พ่อของเขา พระเอกนั้นเป็นนักล่าที่เก่งและฉลาด และพวกเขาก็ออกล่าอาหารกันเป็นทีม พวกเขาไล่ต้อนหมูป่าเข้าไปหากับดักที่พระเอกวางเอาไว้ และกับดักนั้นก็ทำงานได้เป็นอย่างดี พวกเขาจึงจับหมูป่าขนาดใหญ่ได้ และพระเอกก็มีหน้าที่แบ่งชิ้นส่วนต่างๆของหมูป่าให้กับคนในเผ่าตามที่เขาเห็นว่าสมควร ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ ตับหรือใบหู แต่เขากลับนำไข่ของหมูไปให้กับคนที่มีชื่อว่าบันเตสเขาให้เหตุผลว่าสิ่งนี้มันคือยาชูกำลังที่พ่อของเขากินเป็นประจำ จึงทำให้พ่อของเขามีลูกเยอะถึง10 คน ซึ่งบันเตสนั้นเขาอยากมีลูกมาก เมื่อเขาได้ยินสรรพคุณของเจ้าสิ่งนี้เขาก็หยิบขึ้นมากินทันที แต่เขาก็ต้องอ้วกแตกเพราะมันเหม็นมาก ตอนนั้นทุกคนต่างหัวเราะใส่บันเตสเพราะพระเอกแกล้งหลอกให้เขากินนั่นเอง อันที่จริงแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เมื่อฟริงสกายหัวหน้าเผ่าเห็นแบบนั้นก็เข้ามาปลอบใจบันเตสที่เขานั้นโดนแกล้งเพราะไม่มีลูก เขาจึงหยิบสมุนไพรให้กับบันเตสหนึ่งกำมือพร้อมกับบอกว่าเจ้าสิ่งนี้แหละที่ทำให้ข้ามีลูกเยอะ เจ้าจงนำสิ่งนี้ไปใช้ซะ เมื่อบันเต้ได้สมุนไพรมาก็ดีใจมากเขาจะยัดมันเข้าปากทันที แต่หัวหน้าเผ่าก็ห้ามเขาไว้และบอกว่ามันไม่ได้มีไว้กิน แต่มันมีไว้ทาตรงนั้นก่อนออกศึก บันเต้ก็เก็บมันเอาไว้อย่างดี และพวกเขาก็เตรียมตัวจะพากันกลับไปยังหมู่บ้าน แต่แล้วจู่ๆก็มีคนต่างเผ่ามาเจอพวกเขา เผ่าจากัวต่างเตรียมพร้อมที่จะสู้ เพราะคนพวกนั้นเข้ามาในเขตของพวกเขา แต่ฟริงสกายหัวหน้าเผ่าก็สั่งให้ทุกคนลดอาวุธลง และเขาก็พูดกับคนต่างเผ่าว่าข้าคือหินเหล็กไฟจากท้องฟ้า ข้าล่าสัตว์ในป่านี้มานานชั่วอายุขัยของข้าแล้ว พ่อข้าล่าสัตว์ในป่านี้มานานพร้อมกับข้าและก่อนหน้าข้า และนี่คือจากัวพอลูกชายของข้า เขาล่าสัตว์ในป่านี้มาพร้อมกับข้า และเขาจะออกล่าพร้อมกับลูกชายของเขาหลังจากที่ข้าจากโลกนี้ไป เขาบอกคนต่างถิ่นเพื่อประกาศอาณาเขต คนต่างเผ่าก็ไม่ได้พูดอะไร เขาเอาปลาของเขาออกมายื่นให้กับเผ่าจากัว ฟริงสกายหัวหน้าเผ่าก็สั่งให้นำเนื้อไปให้กับคนเหล่านั้นเพื่อแลกกัน และเขาก็พูดกับคนต่างเผ่าว่าเจ้าจับปลาเก่งมาก และคนต่างเผ่าก็ตอบกลับมาว่า แม่น้ำที่นี่อุดมสมบูรณ์ดี และพวกข้าแค่จะขอผ่านทางไปเท่านั้นเพื่อหาที่อยู่ใหม่ ฟริงสกายก็อนุญาตให้พวกนั้นผ่านไปได้ ฝั่งคนต่างเผ่าเมื่อเขารู้ว่าเจ้าบ้านอนุญาตแล้ว เขาก็ได้เรียกคนของเขาที่อยู่แถวนั้นออกมา ซึ่งมีทั้งผู้หญิงเด็กและทารก ทุกคนดูอ่อนแรงและหวาดกลัวมาก ก่อนที่พวกเขาจะไปเขาได้พูดขึ้นว่า แผ่นดินของพวกเราถูกทำลาย ตอนนี้พวกเรากำลังมองหาที่อยู่ใหม่ เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เป็นกังวลไม่น้อย เขากลัวเรื่องราวเหล่านี้จะเกิดกับเผ่าของเขา เขาจึงพยายามจะวิ่งตามเผ่านั้นเพื่อสอบถาม แต่ก็โดนหัวหน้าเผ่าพ่อของเขาห้ามไว้ เขาได้เข้ามาพูดกับพระเอกว่า เจ้าเห็นสายตาของพวกนั้นหรือไม่ พวกนั้นกำลังกลัว และความกลัวมันจะทำลายความสงบสุขในจิตใจ ข้าไม่ได้เลี้ยงเจ้าให้เติบโตมาพร้อมกับความหวาดกลัว เพราะงั้นห้ามบอกเรื่องราวในวันนี้ให้กับคนในเผ่ารู้เด็ดขาด จากนั้นพวกเขาก็กลับไปยังหมู่บ้าน พระเอกนั้นเขามีลูกชายตัวน้อยอยู่หนึ่งคน แถมเมียของเขาก็กำลังท้องแก่ใกล้คลอด เมื่อพวกเขากลับมาถึงหมู่บ้าน ก็มีหญิงแก่คนหนึ่งตะโกนบอกให้บันเต็ดเข้าไปในกระท่อมทันที ซึ่งเธอนั้นเป็นแม่ยายของบันเต็ดและเธอก็อยากจะอุ้มหลานเต็มทีแล้ว เธอไล่บันเต็ดเข้าไปในกระท่อมและนั่งรออยู่หน้าประตู เธอบอกให้บันเต็ดอยู่ในนั้นจนกว่าจะมีลูก ทุกคนในเผ่าที่เห็นต่างหัวเราะและยืนดูอยู่อย่างใจจดใจจ่อ สักพักบันเต็ดกับเมียของเขาก็ต้องร้องลั่นและวิ่งออกมาจากกระท่อมด้วยความเจ็บแสบ เพราะสมุนไพรที่หัวหน้าเผ่าให้นั้นมันคือพืชที่ทำให้แสบร้อนนั่นเอง บันเต็ดโดนแกล้งอีกแล้ว ทุกคนในเผ่าต่างพากันขำนอนกลิ้งไปกับพื้น โดยเฉพาะหัวหน้าเผ่า ส่วนตัวของบันเต็ดเองก็ทั้งเจ็บและหัวเราะไปในเวลาเดียวกัน มันทำให้เรารู้ว่าพวกเขานั้นสนิทกันมากขนาดไหน ไม่ว่าบันเต็ดจะโดนแกล้งยังไง พวกเขาก็ไม่โกรธกัน พอตกกลางคืนพวกเขาก็ก่อกองไฟและล้อมวงกัน โดยมีผู้เฒ่าอาวุโสของเผ่าเป็นคนเล่านิทานให้ทุกคนฟัง แต่พระเอกนั้นยังคงคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนแปลกหน้าจนเขาเก็บมันไปฝัน และเช้าวันถัดมาขณะที่ทุกคนยังไม่ตื่นหมาก็ได้เห่าอะไรบางอย่าง แต่จู่ๆมันก็เงียบไป พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นจึงรีบลุกขึ้นมาดู และก็มีชายฉกรรจ์จำนวนมากเข้ามาไล่จับคนในหมู่บ้าน เขาจึงรีบพาลูกเมียของเขาไปซ่อนไว้ในหลุมข้างๆหมู่บ้าน และรีบกลับไปช่วยคนอื่นๆ เผ่าจากัวนั้นสู้คนพวกนี้ไม่ได้เลย เพราะคนพวกนี้นั้นเป็นนักล่า โดยหัวหน้าของพวกมันนั้นมีชื่อว่าซีโร่วูฟ พวกมันโหดเหี้ยมมาก เข้ามาเผาหมู่บ้านและจับคนในหมู่บ้านไว้ ฝั่งผู้ชายในเผ่าที่ออกมาต่อสู้ก็โดนสังหารอย่างไม่ปราณี ฟลินสกายที่เป็นหัวหน้าเผ่า เขาก็เข้ามาต่อสู้เพื่อปกป้องคนในเผ่า และในตอนนั้นลูกน้องของซีโร่วูฟที่มีชื่อว่ามิดเดิลไอก็กำลังจะสังหารฟลินสกายพ่อของพระเอก พระเอกจึงเข้ามาขวางและต่อสู้กับมิดเดิลไอ และก็เป็นพระเอกที่แข็งแรงกว่า เขาเกือบจะสังหารมิดเดิลไอได้อยู่แล้ว แต่ซีโร่วูฟก็เข้ามาจับตัวพระเอกไว้ซะก่อน จึงทำให้มิดเดิลไอรอดไปได้ มิดเดิลไอนั้นแค้นมากที่เขาเสียท่าให้กับพระเอก เขาจึงเข้ามาจะสังหารพระเอก แต่ซีโร่วูฟก็ไม่ยอมให้เขาทำเพราะเขาอยากจะจับเป็นทำให้มิดเดิลไอไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่แล้วมันกลับได้เห็นพระเอกเป็นห่วงเป็นใยตาแก่ที่นอนบาดเจ็บอยู่นั้น มันจึงรู้ว่าชายแก่คนนั้นสำคัญกับพระเอก เมื่อมันฆ่าพระเอกไม่ได้ แต่มันสามารถฆ่าคนที่พระเอกรักได้ มันเข้ามาปาดคอหัวหน้าเผ่าต่อหน้าต่อตาพระเอกทันที ฝั่งพระเอกก็ได้แต่มองดูด้วยความแค้นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ พ่อของเขาก็พูดประโยคสุดท้ายว่า ลูกข้าเจ้าไม่ต้องกลัว และเขาก็สิ้นใจ ส่วนมิดเดิลไอก็เข้ามาตีพระเอกจนสลบไป พอพระเอกตื่นขึ้นก็พบว่าตอนนี้เขาถูกมัดติดไว้กับไม้ไผ่เป็นแถว และเขาก็เอาแต่มองไปที่หลุมที่ลูกเมียของเขาซ่อนอยู่ ลูกน้องของซีโร่วูฟคนหนึ่งที่เห็นพระเอกเอาแต่มองไปที่หลุมนั้นตลอด มันจึงไปสำรวจดู แต่โชคดีที่ในหลุมนั้นยังพอมีที่ให้หลบอยู่บ้างทำให้คนคนนั้นไม่เห็นลูกเมียของพระเอก แต่มันก็ยังไม่พอใจ มันได้โยนก้อนหินลงไปเพื่อเช็คดู และก้อนหินนั้นก็ไปโดนใส่ขาของลูกพระเอก คนเป็นแม่จึงต้องรีบเข้ามาโอบและปิดปากเด็กน้อยเอาไว้ แถมคนของซีโร่วูฟก็ยังตัดเชือกที่หย่อนลงไปในหลุมนั้นทิ้งอีกด้วย จากนั้นพวกเขาก็พาพวกพระเอกออกเดินทาง พระเอกนั้นเขาไม่รู้ว่าลูกเมียของเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เขาได้จ้องมองไปที่หลุมนั้นตลอด และแล้วเขาก็ได้เห็นเชือกไหลลงไป เขาจึงรู้ว่าลูกเมียของเขายังมีชีวิตอยู่ พวกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านโดนจับไปหมด บางส่วนก็ตายอยู่ที่นั่น เหลือแต่เพียงเด็กเท่านั้นที่พวกมันไม่จับไปทว่าเด็กๆก็ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่ร้องไห้วิ่งตามพ่อแม่ของเขาที่โดนจับไป พวกนั้นจับคนมาได้เยอะมาก แม้แต่พวกที่นำปลามาแลกกับพวกพระเอกก็โดนจับไปแล้วเช่นกัน จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทาง เด็กๆทั้งสองเผ่าก็วิ่งตาม ไม่ว่าพวกนั้นจะพาพ่อแม่ของเด็กๆไปทางไหน พวกเด็กๆก็วิ่งตามไปตลอด จนมาถึงแม่น้ำที่เชี่ยวกราดทำให้เด็กๆตามไปไม่ได้อีกแล้ว เด็กคนที่โตที่สุดไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่ตะโกนบอกทุกคนว่า ไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะดูแลพวกเขาเอง ตอนนี้พวกเขาคือลูกของข้าแล้ว เธอตะโกนบอกทั้งน้ำตา ทางฝั่งพ่อแม่ของเด็กๆ ที่ไม่สามารถจะตอบอะไรได้ ก็ได้แต่ร้องไห้เดินข้ามแม่น้ำไป ส่วนมิดเดิลไอที่ไม่ถูกกับพระเอกนั้นก็พยายามจะหาเรื่องพระเอกตลอด และแล้วก็มีคนในแถวของพระเอกเดินไม่ไหวเพราะบาดเจ็บหนัก เขาได้ไถลตกลงไปจากหน้าผา จึงทำให้คนอื่นๆเกือบตกไปด้วย แต่มิดเดิลไอก็ไม่ได้ช่วยเขาเอาแต่หัวเราะและปล่อยให้พวกพระเอกขึ้นมากันเอง และเมื่อพวกพระเอกขึ้นมาได้แล้วมิดเดิลไอกลับตัดเชือกและโยนคนที่บาดเจ็บลงหน้าผาไปท่าทางมันดูสะใจมากที่ได้ทำแบบนั้น แต่แล้วซีโร่วูฟก็ไม่พอใจที่มิดเดิลไอทำแบบนั้น เขาชักมีดของเขาออกมาและพูดกับมิดเดิลไอว่า เจ้าชักจะทำตามใจมากเกินไปแล้ว เจ้าทำอะไรกับเชลยของข้า เจ้าอยากจะลองดีใช่ไหม ถ้าเจ้ายังไม่อยากตายก็อย่ารีบปล่อยใครไปอีก ฝั่งมิดเดิลไอก็ไม่กล้าหือสักคำ ในคืนนั้นระหว่างที่พวกเขาพักอยู่ในป่าซีโร่วูฟเขาได้นำมีดของเขาออกมามอบให้กับลูกของเขา เพื่อเป็นของขวัญฉลองความสำเร็จที่พวกเขาจับคนมาได้มากมาย เขารักลูกของเขามาก และพยายามสอนทักษะให้ทุกอย่าง เพื่อให้ลูกของเขาเป็นนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนทางฝั่งเชลยที่ถูกจับตัวมา พวกเขาก็ได้แต่สวดอธิษฐานต่อเทพเจ้า และบันเต้ก็พูดขึ้นว่า ก่อนที่ข้าจะตายข้าจะขอลากพวกมันตายไปพร้อมกับข้าให้ได้มากที่สุด เช้าวันต่อมาพวกเขาก็ออกเดินทางต่อ และก็ได้เจอกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ที่ผู้คนล้มตายหมดเพราะเกิดโรคระบาด ทั้งหมู่บ้านเหลือแต่เด็กหญิงเพียงคนเดียว เธอพยายามจะไปกับพวกซีโร่วูฟแต่พวกนั้นก็ไม่ยอมให้เธอเข้าใกล้ เพราะกลัวจะติดเชื้อโรคจากเธอ และเมื่อเธอเห็นพระเอกก็หันมาพูดกับพวกซีโร่วูฟว่า พวกเจ้าอยากรู้ไหมว่าพวกเจ้าจะตายในสภาพไหน เวลาแห่งความหวาดกลัวได้ใกล้เข้ามาแล้ว ระวังความมืดมิดในตอนกลางวันให้ดี ระวังชายคนนั้นที่มาพร้อมกับเสือจากัวข้ามองเห็นเขาเกิดใหม่ท่ามกลางโคลนตมบนโลก เขาจะเป็นคนลบชื่อพวกเจ้าออกจากบัญชีโลก เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและน่าเกรงขาม ทำเอาลูกน้องของซิโร่วูฟหวาดกลัวไม่น้อย และพวกเขาก็ผ่านหมู่บ้านนั้นไป ถัดจากนั้นไปไม่นานพวกเขาก็มาถึงจุดหมายปลายทาง มันคืออารยธรรมมายา มีผู้คนมากมายถูกจับมาใช้แรงงานอยู่ที่นี่ เมื่อพวกเขามาถึงซีโร่วูฟก็ได้พาเชลยที่เป็นผู้หญิงไปขาย โดยเขาให้นายหน้าต่อรองราคากับลูกชายของเขาเอาเอง เพื่อสอนให้ลูกชายของเขาต่อรองเป็น จากนั้นก็มีผู้คนมากมายหลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อมาซื้อผู้หญิงไปเป็นทาส ส่วนแม่ยายของบันเต้นั้นแก่เกินไป ไม่มีใครซื้อสักคน เธอจึงไร้ค่า พวกนั้นจึงปล่อยให้เธอเป็นอิสระ แต่เธอก็ไม่รู้จะไปไหนอยู่ดี เธอจึงกลายมาเป็นคนเร่ร่อนเหมือนกับหญิงแก่คนอื่นๆ ที่มีอยู่มากมายในเมืองนี้ ส่วนพวกเชลยที่เป็นผู้ชาย พวกเขาถูกจับไปทาตัวให้เป็นสีฟ้าและนำไปที่ไหนสักแห่ง เมื่อพวกเขามองดูภาพวาดบนกำแพงก็รู้ว่าพวกเขานั้นกำลังจะถูกนำไปบูชายัญ พวกเขาถูกจับขึ้นไปบนพีระมิดที่มีขั้นบันไดเต็มไปด้วยเลือด และแล้วพวกนั้นก็เริ่มสวดทำพิธี และจับเพื่อนของพระเอกคนหนึ่งนอนบนแท่นบูชา ผู้คนที่อยู่ด้านล่างต่างส่งเสียงดีใจที่พิธีจะเริ่มสักที พวกเขาสวดทำพิธีและทำการควักหัวใจของผู้ที่ถูกบูชายัญออกมา และเอาไปวางไว้บนฐานเพื่อทำนายทายทัก ขอให้พืชผลงดงามและโรคภัยไข้เจ็บสูญหาย จากนั้นก็ตัดหัวคนที่ถูกบูชายัญและโยนลงมาตามบันได ผู้คนที่อยู่ด้านล่างต่างก็พากันหัวเราะสนุกสนาน พวกเขาทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ คนแล้วคนเล่าจนมาถึงตาพระเอก ซึ่งพระเอกก็เตรียมใจไว้แล้ว แต่ขณะที่เพชฌฆาตกำลังจะลงมือ จู่ๆก็เกิดสุริยุปราคาขึ้น ทั้งเมืองมืดไปหมด จากกลางวันกลายเป็นกลางคืน ผู้คนทั้งเมืองต่างหวาดกลัวและคิดว่าเทพสุริยะคงไม่ชอบการสังเวยนี้ แต่กษัตริย์มายากับผู้ทำพิธีก็แก้สถานการณ์โดยการสวดบางอย่าง และความสว่างก็ค่อยๆ กลับมาอีกครั้ง พวกเขาจึงประกาศว่าตอนนี้เทพเจ้าพอใจแล้ว และยุติการบูชายัญ พระเอกกับพวกที่เหลือจึงถูกพาไปที่สนามแห่งหนึ่ง ข้างหน้าสนามนั้นเป็นป่าข้าวโพด พวกซีโร่วูฟก็นำอาวุธออกมามากมาย และตัวซีโร่วูฟก็ให้ลูกของเขาไปอยู่อีกฟากหนึ่งของสนาม มิดเดิลไอจึงพูดกับทุกคนว่า เลยไร่ข้าวโพดไปจะเป็นป่าดงดิบ หากใครสามารถวิ่งเข้าไปในป่าได้คนนั้นก็จะรอด และพวกเขาก็ปล่อยให้เชลยวิ่งไปครั้งละสองคน ในครั้งแรกบันเต้กับเพื่อนของเขาถูกปล่อยไปก่อน ทั้งสองรีบวิ่งไปอย่างเต็มกำลังเพื่อไปให้ถึงป่า และพวกซีโร่วูฟก็ใช้อาวุธทุกอย่างที่มียิงใส่พวกบันเต้ทันที เพราะอันที่จริงแล้วสนามนี้มันคือสนามกีฬาที่มีไว้ใช้ฆ่าพวกเชลยนั่นเอง พวกเขาบรรเลงยิงอาวุธใส่อย่างสนุกสนาน และมิดเดิลไอก็พุ่งหอกไปโดนบันเต้เต็มๆจนเขานอนแน่นิ่งไป ส่วนลูกของซีโร่วูฟที่อยู่รออีกฝั่งก็เข้ามาซ้ำคนที่บาดเจ็บอยู่ และเขาก็ส่งสัญญาณให้ปล่อยไปเพิ่ม ตอนนี้ก็ถึงคิวพระเอกกับคนที่แลกปลากับเขาแล้ว ทั้งสองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับบันเต้แล้ว จึงเกิดการพลิกแพลงวิ่งซิกแซกเพื่อไม่ให้คนพวกนั้นขว้างอะไรมาโดนได้ และมันก็ได้ผลอย่างเหลือเชื่อ อาวุธของพวกนั้นไม่โดนทั้งสองเลย พวกเขาเกือบจะไปถึงไร่ข้าวโพดอยู่แล้ว แต่แล้วคนที่วิ่งมาพร้อมกับพระเอกก็โดนธนูยิงเข้าไปเต็มๆที่ท้ายทอย ส่วนตัวของพระเอกเองก็โดนธนูของซีโร่วูฟจนทำให้เขาล้มลงไปข้างๆบันเต้ตอนนั้นลูกของซีโร่วูฟก็เข้ามาจะจัดการพระเอก แต่บันเต้เขาก็ยังไม่ตายเขาเข้ามาล็อกขาจนลูกของซีโร่วูฟล้มลง และเขาก็ตะโกนบอกให้พระเอกรีบหนี และตัวเขาก็โดนลูกของซีโร่วูฟทุบอย่างหนัก ฝั่งพระเอกเขาพยายามจะหักปลายธนูออก เมื่อลูกของซีโร่วูฟจัดการกับบันเต็ดแล้ว เขาก็ชักมีดที่พ่อของเขาให้ออกมา และก้มลงจะจัดการกับพระเอก ส่วนซีโร่วูฟกับพวกที่อยู่อีกฟากหนึ่ง ก็พากันหัวเราะออกมาที่ลูกของเขาจัดการพวกพระเอกได้ แต่แล้วจู่ๆลูกของเขาก็ล้มลงไป แต่พระเอกกลับลุกขึ้น เมื่อซีโร่วูฟเห็นแบบนั้นเขารีบวิ่งเข้าไปหาลูกของเขาทันที ส่วนพระเอกเขาก็วิ่งเข้าป่าข้าวโพดไป ซึ่งลูกของเขานั้นโดนพระเอกใช้หัวธนูปักเข้าไปที่คอเต็มๆ จนไม่สามารถพูดอะไรได้ เขาได้แต่ปลอบใจลูกของเขาว่าจงหลับให้สบาย ความเจ็บปวดจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้อีกแล้ว เมื่อลูกของเขาสิ้นใจ เขาได้หยิบมีดของลูกเขาขึ้นมา จากนั้นพวกเขาทั้งเก้าก็วิ่งไล่ล่าพระเอกด้วยความแค้น ทางฝั่งพระเอกนั้นเขาวิ่งเข้าไปเจอหลุมขนาดใหญ่ ที่เป็นที่ทิ้งซากศพของผู้บูชายัญ และเขาก็มุ่งหน้าเข้าไปในป่า เขาทั้งเหนื่อยและบาดเจ็บจึงขึ้นไปหลบอยู่บนต้นไม้ และพวกซีโร่วูฟก็ผ่านเขาไป พวกนั้นไล่ดูร่องรอยจนทั่วแต่ก็ไม่พบ จนพวกเขามาเห็นเลือดที่ติดอยู่บนหลังของมิดเดิลไอจึงทำให้พวกเขารู้ว่าพระเอกนั้นหลบอยู่บนต้นไม้ พวกเขาจึงพากันออกตามหา ส่วนทางฝั่งพระเอกที่คิดว่าหนีรอดแล้ว เขากลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เมื่อเขามองดูก็ได้เจอกับลูกเสือจากัวตัวน้อย ที่ร้องขู่ฟ่อๆอยู่บนกิ่งไม้ และเมื่อเขาหันกลับมาก็ได้เจอกับแม่ของมันเต็มๆ พระเอกจึงวิ่งหนีเสือจากัวไปทางพวกซีโร่วูฟ ส่วนพวกซีโร่วูฟเมื่อพวกมันเห็นพระเอกก็วิ่งไล่ตาม โดยที่ไม่รู้ว่าพระเอกนั้นวิ่งมาพร้อมกับเสือจากัว และหนึ่งในพวกมันก็โดนเสือจากัวขย้ำต่อหน้าต่อตาทุกคน พวกเขาจึงต้องช่วยกันสังหารเสือตัวนั้น พระเอกจึงหนีรอดไปได้อีกครั้ง ตอนนี้พวก Zero Wolf ตายไปอีกหนึ่งคนแล้ว และพวกเขาก็นึกถึงคำทำนายของเด็กน้อยคนนั้น หนึ่งในนั้นจึงพูดขึ้นว่า นี่มันเป็นรางบอกเหตุ วันนี้ข้าได้เห็นกลางวันกลายเป็นกลางคืน และชายคนนั้นก็วิ่งมาพร้อมกับเสือจากัว เราควรปล่อยให้ชายคนนี้วิ่งหนีไปจากพวกเรา เมื่อ Zero Wolf ได้ยินแบบนั้นก็สั่งให้เขาคนนั้นหยุดทันที และเขาก็พูดขึ้นว่าคำพูดของเจ้านั้นไม่มีความหมาย ที่ชายคนนั้นวิ่งหนีก็เพราะความกลัว และเขาก็สั่งทุกคนให้รีบตามพระเอกไป ทางฝั่งพระเอกเขาได้เคี้ยวเปลือกไม้เพื่อทำเป็นยาใส่บาดแผล และเขาก็รีบวิ่งไปต่อ การไล่ล่าดำเนินต่อไปอย่างไม่มีใครหยุดพัก แม้แต่ตอนกลางคืนพวกนั้นก็ยังไล่ล่าพระเอกไม่หยุดจนมาถึงเช้าของอีกวัน และในตอนนั้นพวกเขาก็เจอร่องรอยของพระเอก พวกเขาเจอสีฟ้าที่ติดอยู่ที่ต้นไม้ หนึ่งในนั้นจึงรีบเข้าไปเช็คโดยที่ไม่ทันระวัง และงูที่อยู่ตรงนั้นก็ฉกเข้าให้ที่คอของเขาเต็มๆ พวกที่เหลือก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ได้แต่แนะนำวิธีที่จะทำให้ไปเร็วขึ้นเท่านั้น และพวกเขาก็ออกไล่ล่าพระเอกต่อ สุดท้ายพวกเขาก็มาเจอพระเอก และเริ่มสาดอาวุธที่พวกเขามีใส่พระเอกอีกครั้ง พระเอกก็รีบวิ่งหนีอย่างเอาเป็นเอาตาย จนเขามาสุดทางที่แม่น้ำที่เขาเคยข้ามมา และตรงหน้าของเขานั้นก็มีน้ำตกขนาดใหญ่ เขายืนคิดอยู่สักพัก และเขาก็ตัดสินใจกระโดดลงไป พวก Zero Wolf ก็มองดูพระเอกที่ลอยเข้าฝั่งข้างล่างนั่น โดยที่พวกเขาทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนั้นพระเอกก็ตะโกนพูดขึ้นว่าข้าคือเผ่าจากัว ชีวิตข้าคือการล่าสัตว์ ที่นี่คือป่าของข้า และลูกชายของข้าก็จะล่าสัตว์ในป่าแห่งนี้ หลังจากที่ข้าจากไปแล้วข้าไม่กลัวพวกเจ้าอีกต่อไป เข้ามาเลยข้าพร้อมแล้ว เขาพูดท้าทายอยู่ข้างล่าง ส่วน Zero Wolf ที่แค้นพระเอกแบบสุดๆ ก็สั่งให้ทุกคนกระโดดลงไป แต่มีบางคนไม่กล้าโดดก็โดน Zero Wolf ฆ่าทิ้งทันที ที่เหลือจึงต้องพากันโดดลงไปหาพระเอก และก็มีคนหนึ่งที่ไม่รอดในการโดดครั้งนี้ ขณะที่พวกนั้นยังลอยอยู่ในแม่น้ำพระเอกก็รีบวิ่งเข้าไปในป่าทันที แต่ทว่าเขากลับตกลงไปในโคลนดูด และโคลนนั้นก็ดูดเขาลงไปจนมิด แต่พระเอกก็ยังตะเกียกตะกายขึ้นมาได้ ตอนนี้เขายืนขึ้นเหมือนกับได้เกิดใหม่ และเขาจะไม่หนีอีกต่อไป เพราะป่าแถบนี้มันคือถิ่นของเขา เขาจึงเริ่มจะสู้กลับ ทางฝั่งพวก Zero Wolf ตอนนี้พวกเขาเหลือแค่ 5 คน แต่ก็ยังไล่ตามพระเอกอย่างไม่หยุดหย่อน และแล้วพวกเขาก็เจอพระเอกที่ยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมกับโคลนติดเต็มตัว ในมือของพระเอกนั้นถืออะไรบางอย่างอยู่ และเขาก็โยนใส่พวก Zero Wolf ทันที มันคือรังต่อขนาดใหญ่ และต่อจำนวนมหาศาลก็ออกมาต่อยพวก Zero Wolf จนพวกมันต้องวิ่งหนีอย่างหัวซุกหัวซุน ทางฝั่งพระเอกก็ไปจับคางคกมาหนึ่งตัว และใช้หนามแหลมของต้นไม้ทาเอาพิษบนหลังของคางคกนั่น จากนั้นเขาก็ทำร่องรอยหลอกเอาไว้ และวิ่งอ้อมกลับมาดักรออยู่ใกล้ๆรอยนั้น เมื่อพวก Zero Wolf มาเห็นรอยนั้น ก็พากันมุ่งหน้าไปตามทางที่พระเอกทำไว้ พอเหลือคนสุดท้ายที่บาดเจ็บเพราะโดนต่อต่อย พระเอกเขาได้ใช้ใบตองทำเป็นที่เป่าลูกดอก และเป่าหนามที่อาบยาพิษคางคกใส่ชายคนนั้นทันทีทำให้ชายคนนั้นล้มลงไปนอนกับพื้น ส่วนมิดเดิลไอที่วิ่งตามคนอื่นๆไป เมื่อเขารู้ว่าคนที่วิ่งตามหลังเขามาหายไป เขาจึงรีบกลับมาดู และก็ได้เจอกับพระเอกยืนอยู่ตรงหน้า ทั้งสองยืนประจันหน้ากันโดยมีชายอีกคนนอนตายอยู่ตรงกลาง ต่างฝ่ายต่างก็แค้นพวกเขาวิ่งเข้าหากันด้วยความเร็วมิดเดิลไอนั้นเขามีอาวุธอยู่ในมือ แต่ฝั่งพระเอกนั้นมีแต่มือเปล่า เขาได้สไลด์หลบขวานของมิดเดิลไอและจับขวานของคนที่เสียชีวิตขึ้นมา จากนั้นก็บรรจงฟาดใส่มิดเดิลไออย่างจัง จนทำให้มิดเดิลไอขาอ่อนคุกเข่าลงกับพื้น และพระเอกก็ซ้ำเขาให้อีกที จนมิดเดิลไอเสียชีวิตคาที่ ในตอนนั้นฝนก็ได้ตกลงมา พระเอกจึงต้องรีบไปหาลูกเมียของเขา ส่วนซีโร่วูฟกับพวกที่เหลือก็ไล่ล่าตามพระเอกไปอีก พระเอกกลับมาถึงหมู่บ้านแล้ว และตอนนี้น้ำก็ได้ไหลลงไปในบ่อจนถึงคอของเมียพระเอกแล้ว แต่พระเอกก็ยังช่วยทั้งสองไม่ได้ เพราะซีโร่วูฟกำลังวิ่งเข้ามา เขาจึงล่อซีโร่วูฟเข้าไปในป่า ด้วยความแค้นที่พระเอกฆ่าลูกของเขา เขาได้วิ่งไล่พระเอกไป จนทิ้งระยะห่างจากลูกน้องของเขา ส่วนเมียของพระเอกนั้นตอนนี้เธอกำลังจะคลอด เธอให้ลูกของเธอขี่คอเพื่อไม่ให้จมน้ำ และเธอก็กลั้นใจเบ่งลูกของเธออีกคนออกมา เมื่อเธอคลอดลูกแล้ว แต่เธอก็ยังไปไหนไม่ได้ เธอทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกๆของเธอไม่จมน้ำ ส่วนทางซิโร่วูฟในที่สุดเขาก็ตามพระเอกทัน และเขาก็ยิงธนูใส่พระเอกจนล้มลงไป พระเอกได้หักลูกธนูทิ้ง และยืนจ้องไปที่ซีโร่วูฟฝั่งซีโร่วูฟก็ชักมีดที่เขาให้ลูกออกมา และวิ่งเข้ามาหาพระเอกด้วยความแค้น แต่แล้วเขากลับไปสะดุดอะไรบางอย่าง พอเขารู้ตัวมันก็สายเกินไปแล้ว เพราะนั่นมันเป็นที่ที่พระเอกวางกับดักหมูป่าเอาไว้ และซีโร่วูฟก็โดนกับดักเข้าไปเต็มๆจนไม่สามารถพูดอะไรได้ เขาได้แต่จับมีดของลูกเขาเอาไว้แน่นและมองไปที่พระเอกด้วยความแค้น จากนั้นเขาก็สิ้นใจ ส่วนลูกน้องอีกสองคนของเขาก็ตามมาถึง พระเอกจึงต้องวิ่งหนีอีกครั้ง เขาวิ่งหนีไปจนถึงชายหาด และเขาก็หมดแรงล้มลงไปตรงนั้น ลูกน้องของซีโร่วูฟจึงตามมาทัน แต่ทว่าพวกมันกลับไม่สนใจพระเอกอีกต่อไป สายตาของทั้งสามจ้องมองไปที่ทะเล ซึ่งในทะเลนั้นมีเรือขนาดใหญ่ที่เทียบท่าอยู่สี่ลำ และมีคนจำนวนมากนั่งเรือเล็กเข้ามายังชายฝั่ง มันเป็นอะไรที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน สองคนนั้นจึงเข้าไปดู ซึ่งผู้คนที่มาใหม่นี้คือชาวยุโรปผู้ล่าอาณานิคมและผู้เผยแพร่ศาสนา ที่เริ่มทยอยเข้าไปยังอเมริกาในยุคนั้น ส่วนพระเอกเมื่อเห็นพวกนั้นไม่สนใจเขาแล้ว เขาก็รีบกลับไปช่วยลูกเมียของเขาทันที และแล้วสี่คนพ่อแม่ลูกก็ได้อยู่พร้อมหน้ากัน ตอนนี้เมียของพระเอกได้มองไปที่เรือที่จอดอยู่กลางทะเลและพูดขึ้นว่า พวกเขาเป็นใครกัน เราควรจะออกไปหาพวกเขาดีไหม แต่พระเอกก็ตอบไปว่า พวกนั้นพาคนมาที่นี่ เราจะไม่ไปหาพวกเขา เราควรเข้าไปในป่าให้ลึกกว่านี้เพื่อหาบ้านใหม่ หลังพูดจบทั้งสี่ก็พากันเดินเข้าป่าไป และหนังก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับกับหนังที่มีชื่อว่า Apocalypto เรื่องราวของชนเผ่าในอเมริกากลาง ก่อนที่นักล่าอาณานิคมชาวยุโรปจะไปตั้งถิ่นฐาน ชีวิตนั้นไม่ง่ายเลย ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองศรีวิไลหรือในป่าดงดิบ ไม่มีที่ไหนสงบสุขหากมนุษย์ยังมีความโลภและความงมงาย เพื่อนๆที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไง ช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป